สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeam ครับ วันนี้บุญรอดยังคงพามาดู เจ้าปีศาจไขลานหรือเจ้าฟันปีศาจ ว่าไปถึงไหนแล้ว อ่ะ ทำไมเหงา จอดชูต้องนานกว่าหกล้อจะมา โอ้เนาะไปเทไกลแน่นอนเลย อ่ะหกล้อมาแล้วครับ มานั่งอยู่กับหัวหน้าโจยไปประมาณสิบนาทีมั้งสงสัยไปเทที่ที่ไกลครับกว่าจะมากัน วันนี้ก็คงยังอยู่บ่อเดิมนะ เรียกว่าบ่ออะไรล่ะ หลายท่านเคยถามผมว่าบ่อตัวนี้ใช่บ่อที่เขาเอาดินไปทำถนนไหมใช่ครับ บ่อนี้หัวหน้าโจยเคยมาขุดทีหนึ่งแล้ว ดูสิครับ ดินที่มันเปียกที่เขาทำถนนเขาเอามาเททิ้งไว้ มันจะไปไหนเสีย มันก็ต้องเสร็จหัวหน้าโจยแหละ หน้าดินชัดๆแต่มันเปียก เอามากองไว้ถมกับบ่อคืน ขุดไปแล้ว โดนหัวหน้าโจยขุดกลับคืนอีก โอ้โหงานนี้หัวหน้าโจยยิ้มเลย หน้าดินชัดๆนี่แหละแต่มันเปียก พวกทำถนนเขาไม่เอาเขาเอามาเททิ้งไว้กบบ่อที่หัวหน้าโจยเคยขุดไว้ครับ ทีนี้เป็นไง ก็เสร็จหัวหน้าโจยเลยหัวหน้าโจยก็ต้องขุดเหมือนเดิมนี่แหละจะเป็นบ่อใหญ่ไม่ใหญ่คิดดูเอากว้างไหม ดูดิ โอ้โหเป็นอานิสงส์เลย เอาโหขนาบคู่เลยเลย หาเทพบุตรฟันหลอผม ยังว่าแหละช่องมันเข้ามาเอาอ่ะมันง่ายมันกว้างขึ้น เข้ามาทีละสองสามคันก็ได้ดูดิ กว้างจะตาย สงสัยวันนี้วิ่งไกลหรือไงไม่รู้ มาก็มาเจอหัวหน้าโจยอยู่คนเดียวกว่าหกล้อจะมาตั้งนาน วันนี้ยังคงวิ่งหกคันเหมือนเดิมนะครับ รถบริษัทสอง รถร่วมสี่ว่าไม่ใช่เจ็ดเลยวันนี้ ก็มีอีกคันหนึ่งสีเขียวอ่อนๆนะฮีโน่ ไม่ใช่ของไร้สังกัดนะ เห็นอยู่มาวิ่ง ดูดิเอื้อมซ้ายเอื้อมขวา เข้ามาเลยดาหน้ามาเลย ทำไมหันไปทางนู้นล่ะ อุตส่าห์ส่องกล้องมาทางนี้แทนที่จะตากทางนี้ ขุดไปเถอะ ฤดูกาลนี้จะหมดหรือเปล่าดูดิบ่อยังใหญ่ ไม่ใช่ว่าตกสามไร่สี่ไร่เลยตรงนี้ โอ้โห ขุดไปเถอะขุดเข้าไป ดินเยอะแยะ อ่ะเต็มแล้วครับ แต่สำหรับเจ้าเยาะเย้ยนี่เทพบุตรฟันหลอผมนี่ไม่บีบแต่นะ คันอื่นนี่จะบีบแต่ อ่ะกำลังไล่เลี่ยกันมาครับแสดงว่าไปเทที่เดียวกัน ถึงมาเป็นพร้อมกันเนี่ย โอ้อย่างนี้เข้ามาสามสี่คันก็ได้เลยตักได้สบายเลยนี่เปิดหน้ากว้างขนาดนี้ มีการทุบให้ละเอียดเลยนะ เออฮะ ไอตัวไหนก้อนใหญ่ๆก็ทุบให้ นี่แหละคนเข้าใจในการรู้ว่าคนเขาจะเอาดินต้องการแบบไหน ต้องการร่วนต้องการป่นถ้าดินเป็นดินดานร่วนๆอย่างนี้เขาก็เอานะ แต่อย่าคุณจะเอาเป็นก้อนแบบนั้นนะโอ้โห คนขุดนะถ้าใช้รถไถก็สบายไป ถ้าใช้จอบแล้ว ประธานโทษเถอะเขาด่าถึง คุณเลยว่าโอ้เอาอะไรมาให้ นี่แหละหัวหน้าโจ้ยต้องบดไว้ เออทำให้มันแตก นี่สับสับให้มันแตก เออเออฮะดู เกลี่ยให้มันแตกวันก่อนยังเห็นปนอยู่เลยวันนี้ชักเริ่มเป็นก้อนแล้ว เข้ามาเข้ามาได้เลย ไม่ต้องรอ ทางเข้าหน้ากว้างจะตาย อ่ะเจ้าแช่มแช่มก็มารอแล้วเหมือนกัน นี่ถอยเลยไม่ต้องรอ คนเขารู้ ไม่ต้องเสียเวลานี่มาถึงหัวหน้าโจ้ยก็ตักให้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่แล้วนะ ถึงจะไปโรงงานหลวงห้าไร่นะฮะหัวหน้าโจ้ยว่า ช่วงนี้เก็บงานก่อน เสร็จจากงานวิ่งดินว่าจะไปทำงานถนน เดี๋ยวเราคอยดูเห็นไหมวันนี้เห็นไหมมาแล้วครับ เจ้าทะเลซ่ากับสีเขียวอ่อนอีกคันหนึ่งโอ้โหวันนี้เจ็ดคันเลยนะ ทีมงานหัวหน้าโจยวันนี้จากเมื่อก่อนคันเดียวก็ตัก สองคันก็ตัก ฤดูกาลนี้เปิดตัวเจ็ดคันเลยโอ้โห รับเพิ่มอีกไหม หัวหน้าโจย เอฟ ซี ผมถามเนี่ย รับเพิ่มอีกไหม ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ บุงกีใหญ่ๆอย่างนี้ สบายอยู่แล้ว ดินมันร่วนเป็นก้อนมันก็ตักเต็มไวนะครับนี่ ดินมันฟูด้วย นี่สี่บุงกีแล้ว พอยัง ไม่พอ ตักน้อยๆไม่เป็นถ้าไม่จำเป็นหัวหน้าโจ้ยว่า อ้าวใส่เข้าไป นี่ แถมอีกเนี่ยแถมอีกหน่อยหนึ่ง อ่าบีบแต่ไปแล้ว นี่แหละครับนี่แหละครับ เป็นน้องใหม่อีกคันหนึ่งที่จะมาอยู่กับหัวหน้าโจ้ยจะอยู่นานหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไม่ได้เคยคุยกันเลย กับเจ้าของรถคันนี้ อ่า ช่วงไหนมีเวลาบดก็สับให้ ให้เป็นก้อนเล็กๆช่วงไหนไม่มีก็เอาไปทั้งก้อนใหญ่ๆนี่แหละ แหมมีเขย่าเขย่านะ ถ้าหงายบุ้งกีทีเดียวเลยมันออกข้างหมด ไปแล้วคันที่ห้า เจ้าทรีซ่าคันที่หก เน่เน่เน่ โอ้ยโอ้ย ตกใจหมดเอ้ย ยังว่านะวันไหนไม่ได้แกล้งคนนะไม่สบายใจการแกล้งคนคือมีความสุข เอามาแล้ว เจ้าทะเลซ่าฉายานี้มาจากหัวหน้าโจ้ย แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับโอ้โหยังว่าแหละ ยืนตักอยู่ข้างบนด้วยบุงกีก็ใหญ่ด้วย คันหนึ่งแทบจะไม่ถึงนาทีตัก ร้อนไหมไม่มีฟิล์มเนี่ย แต่ยังว่าคนขับรถเกี่ยวมาแล้ว น่าจะทนได้อยู่หรอก อ่า เอฟ ซี เอาอะไรมาให้เนี่ย กาแฟ ฐานะเมื่อวานนี้เปิดน้ำให้ได้ปลาตัวเล็ก บอกว่าก็เลยให้เป็ดกินเลยว่างั้นมันตัวเล็กโพด นี่คนนี้เดินมาคุยกับผมหัวหน้าเจอเปิดน้ำเปิดน้ำให้ผมครับ ผมก็เลยได้ถามว่าได้ปลาไหมออกไปแล้วครับเจ้าทะเลซ่า ถามว่าได้ปลาไม่ได้ ได้เยอะไหมปลา
ได้
ต้มหนึ่ง นี่ไปแล้ว เอาน้ำใจมาให้หัวหน้าจร๊ย กาแฟ อย่าให้กินมากนะ เดี๋ยวจะดีด ดีดมานี่ยุ่งเลยนะ ขึ้นไปอยู่ในบุ้งกีคนเดียวอ้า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 วนี่ นี่มาอีกแล้ว เนี่ยแหละ ถ้าวันไหนไม่ได้แกล้งคนไม่มีไม่มีความสุขถ้าได้แกล้งคนแล้วมีความสุข โอ้โหสวิงอ้อมาเลยนะอ้อมาแล้วก็ยื่นบุ้งกีมาใกล้ๆบุญรอด อ่าช่วงมาอยู่ก็พรวนดินเล่นไปก่อนนี่ หัวหน้าจร๊ยจะพรวนดินเล่นไปก่อนกระทุบนี่ เข้าใจลูกค้านะหัวหน้าจร๊ยนี่ เปรียบเสมือนว่าเข้าใจผู้บริโภคว่างั้นเถอะ อ่าท่าประจำของแกมาแล้วครับ นี่คือท่าประจำนะ ไปที่ไหนก็แล้วแต่ต้องชูบุ้งกีแบบนี้ สวัสดีครับ <laughs> ไปเปิดน้ำที่ไหน ไปเปิดน้ำที่ไหน ที่ได้ปลาเนี่ย ก็บอกว่างานด่วนเลยวิ่งไกลหน่อยเขารีบ ก็เลยไปให้เขาก่อนอ่ะนี่คือท่าประจำเขานะ นี่ถ้าไปอยู่ที่ไหนอยู่บนมองมาข้างบนก็รู้เลยชูท่านี้
ก็จะไปตั้งแล้วจะไปตั้งเครื่องสูบแล้ว
จะไปอ๋อโอ้หัวหน้าจร๊ยว่าจะไปตั้งเครื่องสูบก็บอกงานหลวง อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามอย่าเป็นนั้นว่าคลิปนี้เยาบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ